สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 47 นะครับณหน้าโรงเรียนสื่อไลเคอร์ที่ในตอนนี้เหล่านักเรียนของโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นก็พากันแห่ต้อนรับกลุ่มเจ็ดประหลาดตัวสำรองที่กลับมาจากการแข่งขัน และก็รวมไปถึงเหล่าผู้อาวุโสแห่งศาลาเทพสมุทรก็มาต้อนรับเช่นเดียวกัน และทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินที่เขานั้นก็ได้มากล่าวต้อนรับกลับด้วยตนเอง หัวอี้ห่าวและหวังตงได้เห็นก็ต้องตกตะลึงพร้อมกับทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้บอกไปว่าข้านั้นมีนามว่ามู่เอินข้านับได้ว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดแห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นี้ เมื่อเจ็ดประหลาดตัวสำรองได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันทำความเคารพหวังตงจึงได้สงสัยขึ้นว่าผู้อาวุโสมู่เอินนั้นทำไมถึงได้ชอบไปนอนอยู่ที่หน้าหอพัก ซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้ให้คำตอบไปว่าเพราะที่นั่นมันคึกคักเอามากๆยังไงล่ะและมันก็สามารถทำให้ตาแก่อย่างข้ามีชีวิตต่อไปอีกหลายปีพร้อมกับทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าครั้งนี้พวกของหัวอี้ห่าวนั้นเป็นตัวแทนของโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันการประลองวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนโรงเรียนจึงตัดสินใจมอบเกียรติยศให้กับพวกหัวอี้ห่าวซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือชื่อของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ชั่วชีวิตซึ่งทางด้านหวังตงเองก็คิดว่าผู้ที่มีฉายานี้ไปตลอดชีวิตนอกจากเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์รุ่นแรกแล้วก็เป็นพวกเราแล้วนะและทางด้านถังหยาเองนางก็ได้มาแสดงความยินดีเช่นเดียวกันแต่นางก็ไม่ได้ไปปรากฏตัวให้ทางเป้ยเป้ยนั้นได้เห็นถึงแม้ว่านางนั้นก็จะเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแต่ในเวลาเดียวกันนางก็โศกเศร้าเช่นเดียวกันซึ่งทางด้านหัววีห้าวนั้นก็ได้ถามทางด้านผู้อาวุโสขึ้นว่าแล้วรุ่นพี่เสี่ยวเถารุ่นพี่ต้าเย่าเหิงและรุ่นพี่หลินเล่อเฉินลาซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้บอกไปว่าหมาเสี่ยวเถานั้นอาจจะเป็นผู้แบกรับโรงเรียนในอนาคตทางด้านต้าเหยาเหิงนั้นก็ได้มุ่งหน้ากลับไปยังจักรวรรดิซิงหลัวเพื่อช่วยงานของบิดาและทางด้านหลินเล่อเฉินก็เช่นเดียวกันและจากนั้นทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้บอกให้ทางด้านฮัววีฮ่าววังตงและเซียวเซียวนั้นตามเขาไปพร้อมกับบอกให้คนอื่นนั้นสามารถแยกย้ายได้และจากนั้นฮัววีฮ่าววังตงและเซียวเซียวก็ได้ถูกผู้อาวุโสมู่เอินนั้นพามายังศาลาเทพสมุทรซึ่งทางด้านผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้บอกว่าศาลาเทพสมุทรแห่งนี้เป็นสถานที่สูงสุดของโรงเรียนและสถานที่แห่งนี้ก็ได้เก็บของล้ำค่ามากมายของโรงเรียนเอาไว้ฮัววีฮ่าวที่ได้เห็นสถานที่แห่งนี้นั้นเขาก็คิดว่าศาลาเทพสมุทรนั้นฝังอยู่ในต้นไม้หนึ่งต้นอย่างนั้นหรือซึ่งทางด้านจักรพรรดิแมงป่องและพี่เทียนเมืองนั้นก็ได้สัมผัสถึงแสงสีทองที่ออกมาจากต้นไม้และทั้งสองนั้นก็ได้สงสัยว่าแสงนี้มันคืออะไรซึ่งทางด้านฮัววีฮ่าวก็คิดว่าแสงนี้มันวิเศษเอามากๆราวกับว่าเป็นแสงจากสวรรค์ที่เข้มข้นที่สามารถชักล้างจิตวิญญาณได้จากนั้นผู้อาวุโสมูเอินก็ได้บอกว่าที่จริงแล้วศาลาเทพสมุทรนั้นถูกแกะสลักอยู่บนต้นไม้ทองที่หายากต้นหนึ่งจากนั้นผู้อาวุโสมูเอินก็ได้พาพวกหัววีฮ่าวหวังตงและเซียวเซียวเข้ามาในต้นไม้และมันก็ได้ปรากฏประตูที่อยู่ในต้นไม้มากมายพร้อมกับทางด้านผู้อาวุโสมูเอินนั้นก็ได้ให้ทั้ง3คนนั้นเข้าไปยังประตูคนละบานเพื่อที่จะไปฝึกที่ฐานของต้นไม้ทองซึ่งทางด้านหัววี่ห่าวที่ได้เข้ามาแล้วนั้นเขาก็ได้สงสัยว่าที่นี่คือพื้นที่ของต้นไม้ทองอย่างนั้นหรือซึ่งมันก็ดูราวเป็นอีกมิติหนึ่งไปเลยจากนั้นผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้อธิบายระหว่างที่ทั้ง3คนเข้าไปในห้องฝึกฝนว่าวิญญาจารย์นั้นหากต้องการประสบความสำเร็จก็ต้องหาหนทางของตนเองให้ชัดเจนมากขึ้นและณสถานที่แห่งนี้ผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ต้องการให้พวกหัววี่ห่าวนั้นหาหนทางของตนเองให้ได้จากนั้นทั้ง3คนก็ได้เข้าสู่สมาธิและฝึกฝน ซึ่งทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นผู้อาวุโสอี้หลายเคอซื่อก็ได้บอกว่าเขานั้นได้ชะล้างคำสาปจากมีดแกะสลักดูดกลืนวิญญาณให้แล้วพร้อมกับก็ได้ฟื้นฟูพลังที่บริสุทธิ์ของมันกลับคืนมาพร้อมกับทางด้านผู้อาวุโสอี้ไหลเคอซื่อนั้นก็ได้บอกว่าถือโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการฝึกฝนครั้งนี้รวมมีดแกะสลักดูดกลืนวิญญาณเข้ากับฮั่วอวี่ฮ่าวพอดีและจากนั้นมีดแกะสลักดูดกลืนวิญญาณก็ได้เข้าไปที่ตรงหน้าผากของฮั่วอวี่ฮ่าวและมันก็ได้ปรากฏตาที่3ของเขาขึ้นมายีเทียนเมืองที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้ตะโกนไปที่อีหลายเคอซื่อให้เขานั้นหยุดซึ่งทางด้านอีหลายเคอซื่อนั้นก็ได้บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปข้านั้นกำลังเปิดทะเลจิตวิญญาณแห่งที่2ให้กับฮั่วอวี่ฮ่าวจากนั้นอีหลายเคอซื่อก็ได้ดูดพลังแห่งชีวิตอันเข้มข้นเข้าไปในคาถาของเขาและก็ได้ระเบิดมันออกมาส่งผลให้พลังชีวิตที่กระจายไปทั่วห้วงจิตวิญญาณของฮั่วอี้ห่าวนั้นเกิดเป็นพืชพันธุ์ขึ้นมาอย่างมากมายและผนึกอันแรกที่พี่เทียนเมิ่งนั้นทำไว้ให้ก็ได้เปิดอย่างสมบูรณ์แล้วต่อมาอี้หลายเคอซื่อก็ได้บอกจักรพรรดิแมงป่องและพี่เทียนเมิ่งไปว่าเขานั้นจะไม่แย่งที่อยู่ของทั้งสองอีกต่อไปแล้วอี้หลายเคอซื่อจึงได้เปิดประตูมิติขึ้นมาและบอกให้จักรพรรดิแมงป่องและพี่เทียนเมิ่งนั้นเข้าไปกับเขาหลังจากที่มาปรากฏอีกด้านของประตูมิติแล้วพลังชีวิตอันแข็งแกร่งก็ได้สร้างรูปลักษณ์ของอี้หลายเคอซื่อขึ้นมาซึ่งมันก็ได้ปรากฏชายหนุ่มผู้สง่างามหนึ่งคนจากนั้นอี้หลายเคอซื่อก็ได้บอกกับฮั่วอี้ฮ่าวไปว่าเจ้าอย่าตื่นตระหนกให้เจ้านั้นเข้ามาในห้วงพลังจิตก่อนจากนั้นอี้หลายเคอซื่อก็ได้ดึงฮั่วอี้ฮ่าวเข้ามาในห้วงพลังจิตอี้หลายเคอซื่อก็ได้อธิบายกับฮั่วอี้ฮ่าวไปว่านี่คือทองคำแห่งชีวิตเป็นพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่ได้ผ่านการหล่อเลี้ยงมานับพันนับหมื่นปีเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่รวมกันของสวรรค์และโลกและอี้หลายเคอซื่อก็ได้บอกกับฮั่วอี้ฮ่าวไปอีกว่าเมื่อคู่เขานั้นได้เปิดเนตรที่3ให้กับฮั่วอี้ฮ่าวไปและเขาก็จะพักฟื้นอยู่ในนั้นพร้อมกับก็ได้เป็นวิญญาณยุทธที่3ของฮั่วอวี่ฮ่าวและก็ได้บอกกับฮั่วอวี่ฮ่าวไปอีกว่าเขานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งก็ต่อเมื่อว่าฮั่วอี้ฮ่าวนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นตั้งใจฝึกที่ต้นไม้ทองคำแห่งนี้และเลือกแนวทางของตนเองในเวลาต่อมาเป้ยเป้ยนั้นก็ได้รับจดหมายจากถังหยาที่นางนั้นก็ได้ฝากให้เจียงหนันหนานั้นเอามาให้เป้ยเป้ยแต่ตัวของนางนั้นก็ได้เดินทางออกไปจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แล้วที่ในเนื้อหาของจดหมายนั้นนางก็ได้บอกไว้ว่านางยินดีที่พวกเป้ยเป้ยนั้นได้เป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์และนางก็ภูมิใจในตัวของพวกเป้ยเป้ยมากซึ่งนางก็ต้องหาเส้นทางที่เป็นของตนเองเพราะพวกเป้ยเป้ยนั้นก็ได้เจอเส้นทางที่เป็นของตนเองแล้วและไว้วันหนึ่งพวกเรามาร่วมสร้างสำนักถังขึ้นมาใหม่กันในเวลานี้ถึงเป้ยเป้ยจะเสียใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยอมรับมันตัดมาทางด้านหอมิงเตอของจักรวรรดิสุริยันจันทราทีมของพวกเมิ่งหงเฉินและเซี่ยวหงเฉินนั้นก็ได้กลับมาแล้วซึ่งทั้งสองก็ได้ตรงเข้ามาหาท่านปู่ของพวกเขาทันทีจากนั้นอาจารย์หม่าที่คุกเข่าอยู่ก็ได้รายงานต่อท่านปู่ของเซี่ยวหงเฉินและเมิ่งหงเฉินว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นยังคงเป็นที่2เช่นเดิมจากนั้นท่านปู่ของเซี่ยวหงเฉินและเมิ่งหงเฉินก็ได้กล่าวต่ออาจารย์หม่าว่าชัยชนะหรือความพ่ายแพ้นั้นเป็นเรื่องธรรมดาสื่อไหลเคอร์นั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ยืนหยัดในดินแดนมานับหมื่นปี แต่การแข่งขันการประลองในครั้งนี้กำลังนั้นก็เริ่มลดถอยต่ำลงในวันข้างหน้าจะต้องถูกจัดการโดยโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณจากราชวงศ์สุริยันจันทราแน่จากนั้นอาจารย์หมาก็ได้เอาตัวอ่อนสายวิญญาณแสนปีออกมาให้เจ้าหอหมิงเต๋อได้ดูซึ่งทางด้านเจ้าหอได้เห็นนั้นก็คิดว่าสายวิญญาณแสนปีอย่างนั้นหรือสายตาจักรวรรดิซิงหลัวนั้นช่างแย่เหลือเกินจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปถึง34วันก็เป็นเซียวเซียวที่ออกมาจากห้องฝึกฝนเป็นคนแรกซึ่งเซียวเซียวนั้นก็ได้บอกกับผู้อาวุโสโมเอินไปว่านางนั้นได้พบเส้นทางในการฝึกฝนของตนเองแล้วซึ่งมันก็เป็นสายช่วยเหลือจากนั้นเซียวเซียวนางก็ได้อธิบายว่าขุยเก้าหงสถิตนั้นสามารถช่วยเหลือได้และหม้อสะกดวิญญาณ3ภพก็สามารถควบคุมป้องกันและโจมตีได้และถ้าหาก2อย่างกันก็มั่นใจว่าจะเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือชั้นยอดได้จากนั้นทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวและหวังตงนั้นก็ได้ออกมาจากประตูแห่งการฝึกฝนพร้อมกันผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้ถามไปว่าแล้วเจ้าทั้งสองคนล่ะเลือกแนวทางในการฝึกฝนแบบไหนกันซึ่งทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวและหวังตงนั้นก็ได้ตอบพร้อมกันว่าสำนักถังจากนั้นหวังตงก็ได้อธิบายว่าวิญญาณยุทธเทพธิดาผีเสื้อและค้อนห้าวเทียนของเขานั้นเป็นสายโจมตีทั้งคู่ในอนาคตนอกจากฝึกเพิ่มพลังวิญญาณแล้วคือการฝึกเทคนิคการปลดปล่อยทักษะเพิ่มพลังโจมตีอย่างชำนาญซึ่งสอดคล้องกับสำนักถังที่สุดแล้วซึ่งทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้อธิบายว่าเขานั้นต้องการใช้เนตรวิญญาณในการควบคุมและใช้จักรพรรดิแมงป่องมรกตนั้นเป็นสายโจมตีและก็หล่อหลอมให้เป็นหนึ่งกับวิศวกรวิญญาณซึ่งสำนักถังคือการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดแล้วจากนั้นผู้อาวุโสมู่เอินก็ได้มอบกระดูกวิญญาณให้คนละชิ้นทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้กระดูกวิญญาณแขนซ้ายแมงป่องมรกตเซียวเซียวก็ได้กระดูกวิญญาณแขนขวาต้นหลิวหมื่นปีหวังตงก็ได้กระดูกวิญญาณแขนขวาแสงทะลวงมารพร้อมกับผู้อาวุโสมู่เอินนั้นก็ได้บอกให้ทั้ง3นั้นดูดซับมันเดี๋ยวนี้ในเวลาต่อมาก็ได้มีกลุ่มก้อนเมฆสีดำนั้นตรงเข้ามายังเมืองสื่อไหลเคอร์ในระหว่างที่ผู้อาวุโสมู่เอินกำลังนั่งเฝ้าทั้ง3คนดูดซับกระดูกวิญญาณอยู่ก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังเข้ามาจากนั้นก็ได้มีเสียงกล่าวอย่างเสียงดังเต็มท้องฟ้าขึ้นว่าเสียนจือเจ้าโผล่หัวออกมานะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 47 ตัวเต็มนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับซึ่งผมจะไปอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ของทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ